รู้ไว้ไม่ง้อโตยต้าเอาผ่านรุ่น40และก็รุ่น30ต่างกันยังไงถ้าคุณจะควักเงินจ่ายเพิ่มอีกเป็นหลักล้านเพื่อจะซื้อรุ่น40ครับหรือจะจ่ายต่ำลงหลักล้านซื้อรุ่น3 0ครับคลิปนี้มีคำตอบครับกับรู้ไว้ไม่ง้อโตยต้าเอาผ่านรุ่น40และรุ่น30ครับตอนอื่นครับที่เราจะไปเล่าเรื่องว่ารถมันแตกต่างกันอย่างไรครับเรามาเล่าประวัติเจ้ารถโตยต้าเอาผ่านและเวลไฟกันหน่อยครับถ้าพูดถึงเรือธง รถตู้ของโตโยต้าเนี่ยนี่ไม่พ้นโตโยต้าอัลพาธแน่นอนในไลน์ลักช r รี่นะครับแต่ถ้าในไลน์ปกติทั่วไปก็จะเป็นไฮเอ็นหรือมารเจสตีนะครับแต่โตโยต้าอาผพาธเนี่ยกำเนิดเกิดมารวมแล้ว22ปีด้วยกันครับจะแบ่งแยกย่อยเป็น4รุ่นเนี่ยก็คือรุ่น10 20, 30, 40ครับรุ่น10เปิดตัวในปี2002ครับรุ่นแรกออกมาฮือฮามากๆครับเพราะเปลี่ยนโฉมจากโตโยต้าแกรนเวียออกมาเป็นโตโยต้าอัลพาธแบบเต็มตัวครับรุ่น10เปิดตัวในปี2002ครับในปี2003ครับ ทาง Toyo ต a ได้คิดค้นระบบที่ประหยัดเชื้อเพลิงครับนั่นคือระบบไฮบริดเข้ามาในปี2003และออกมาขายในปี2005ครับนั่นคือ Toyota a l ัล a าร์ทไฮบริดครับหลังจากตัวไฮบริดเรียบร้อยแล้วนะฮะ05ก็เริ่มมีตัวไมเนอร์เชนของรุ่น10นะครับถ้าใครอยากดูเจาะลึกนะสามารถย้อนกลับไปดูคลิปรู้ไว้ไม่ง้อโตโยต้าอาร a ทเวลฟาก่อนหน้านี้นที่เ,ทเราเคยทาไว้นะครับพอมาในรุ่น20ครับปี2008ครับเริ่มเปิดตัวโตโยต้าอาร์ทและมีการเปิดตัวเวลฟาจะเป็นรุ่นที่ปเีว่ว รุ่นนั้นออกมานะฮะได้รับความนิยมมากๆครับในเรื่องของ Toyota ต e l เวลไฟครับแต่งสวยรูปลักษณ์ทรงแบบเฟี้ยวแต่งรอจัดทรงลงลอ้อแล้วเท่มากๆดูสปอร์ตนะครับทำให้รุ่นที่20เนี่ยเวลไฟขายดีมากๆนะครับหลังจากนั้นก็มีตัว Minor c h a เชนนะฮะมีตัว e x ็กซ์คลูเรามีตัวหลายๆตัวออกมาเพียบเลยนะฮะหลังจากนั้นในปี2014-2015ครับออกมาเป็นตัวรุ่น30ครับรุ่น30มีให้เลือก2ตัวด้วยกันก็คือโ o โย a a าอ a ลและเวลไฟครับ เอาผาดเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่าอันนี้เป็นหน้าใหม่นะจะมีหน้าเก่าก่อนหน้านี้ซึ่งรุ่น30ปี2014-2015เนี่ยจะไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่สำหรับโตโยต้าเอาพาดจะได้รับความนิยมในส่วนของโตโยต้าเวลไฟครับเพราะต้องบอกแบบนี้ครับสปอร์ตโชเฉียวนะครับหลังจากนั้นปี2018ครับรุ่น30เปลี่ยนโฉมใหม่ครับนี่เขาเรียกว่าไมล์เดชเอนครับไมล์เชเนคือรุ่นที่เขาเรียกันว่า t านฟอร์เมอร์เนี่ยกันชนหน้าเป็นแบบนี้ครับเอาผาด2,018ครับ แล้วก็โ o โยต้าเวลไฟก็เปลี่ยนโฉมเหมือนกันแต่รุ่นนี้ Toyota าอา h พาดได้รับความนิยมแบบสุดๆขายดีมากๆสําหรับเจ้ารุ่นอาผ a าดรุ่น30มสไมเไดเชนรุ่นนี้นะครับในปี2023ครับเปิดตัวโตโยต้ a อา h พาดรุ่น40ออกมาครับแตกตื่นกันหมดครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะราคามันโดดขึ้นมาอีกเป็นล้านครับ หลายๆคนก็สงสัยว่ามันมีดีอะไรสำหรับเจ้า t o y o ต้าเอาผาดรุ่น40ครับรุ่น40ครับ t o โยต้าเอาผาดมีทั้งหมด2ตัวด้วยกันนะฮะคือ Toyota าเอาผาด40และก็เวลไฟ40ครับก็จะมีรุ่นแยกย่อยตามนี้นะฮะรุ่นแรกเขาเรียกว่ารุ่นแซครับเป็นเครื่องยนต์แบบเบนซินครับตัวเริ่มต้นนะฮะจะเป็นเครื่องยนต์แบบ2.5เบนซินครับหลังจากนั้นจะขยับมาเป็นเรื่องเครื่องยนต์ไฮบริดครับ ไฮบริดนะฮะก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินเหมือนกันไฮบริด2อ0พเหมือนกันครับแล้วก็จะมีรุ่นให้เลือกเป็นเอ็กซ์คลูซีฟเราที่แพงขึ้นนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าในตัวของโ o โยต้าเวลไฟจะมีรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินแต่เป็นเทอร์โบครับหลายๆคนในประเทศไทยครับชอบบอกว่าโ o โยต้าเวลไฟเทอร์โบคือรุ่นที่แพงที่สุดตัวท็อปที่สุดครับไม่ใช่ครับมันคือความจริงครับมันคือตัวโลที่สุดในประเทศญี่ปุ่นครับสำหรับโตโยต้าเวลไฟครับ นะฮะพะว่าอะไรรู้ไหมฮะมันเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบราคามันถูกอะเวลไฟไฮบริด well ครับแต่มาเมืองไทยเจอในเรื่องของภาษีทําให้รถโตโยต้าเวลไฟเทอร์โบที่มีแรงม้าเยอะเครื่องยนต์เทอร์โบด้วยนะฮะทำให้เลทข,ของภาษีมันสูงขึ้นจึงทําให้รถเวลไฟเทอร์โ well บนั้นแพงขึ้นเมื่อบวกกับภาษีแล้วทําให้คนหลายๆคนคิดว่าโตโยต้าเวลไฟเทอร์โบคือตัวท็อปครับแต่ไม่ใช่นะฮะซึ่งจะมีรุ่นเวลไฟเทอร์ well Fi นะฮะแล้วก็เวลไฟ y ฮบริดเวลไฟไฮบริดเอ็กซ์คลูซีฟรซึ่งในเมืองนอกมีให้เห็นแต่เมืองไทยมีประมาณนี้นะฮะเมื่อเรามาจอดเทียบ2คันด้วยกันครับหลายๆคนต้องถามผมแบบนี้ครับว่าอันไหนใหญ่กว่าอันไหนเล็กกว่าอันไหนยาวกว่าอันไหนสูงกว่าวันนี้เราจะไขข้อข้องใจให้เลยครับสำหรับโ o โยต้าอาปารุ่น30นะครับสรุปง,ง่ายๆครับโตโยต้าอาปารุ่น30จะมีความสั้น กว่ารุ่น40ครับ40จะมีความยาวกว่ารุ่น30อยู่ที่65มิลลิเมตรครับในความสูงของตัวรถครับนะฮะ30จะแพ้ไปที่อยู่ที่50มิลลิเมตรครับรุ่น40จะสูงกว่า50มิลลิเมตรครับส่วนความสูงจากพื้นครับอันนี้เทียบไม่ได้นะคันนี้ใส่ชุดแต่งคันนี้ไม่ใส่ชุดแต่งแต่วัดจากพื้นสูงขึ้นมาที่ตัวรถเนี่ยคันนี้40แพ้เจ้าตัวนี้นะฮะเพราะคันนี้เตี้ยกว่า พราะเขาต้องการทําหลักพลศาสตร์ให้มันดีขึ้นขับง่ายขึ้นทรงตัวดีขึ้นรุ่น40เลยทําให้รถเนี่ยเตี้ยลง10มิลมตรครับยาวสูงสูงจากพื้นแตกต่างกันแค่3ข้อเท่านั้นครับสำหรับเจ้าตัว30และ40ครับถ้าถามผมว่าดีไซน์รุ่น30กับ40แตกต่างยังไงครับมองด้วยตาเปล่าก็รู้อยู่แล้วว่ามันแตกต่างกันหมดเลยแทบจะไม่เหมือนกันเลยครับ แนวรุ่นของ30เนี่ยเอาง่ายๆแล้วกันสังเกตง่ายๆผมบอกว่าจุดไม่เหมือนกันแล้วกันโลโก้โตโยต้าเอาผ่านครับแต่ที่ให้มาเป็นโตโยต้าโลโก้ตัวใหญ่ครับสำหรับรุ่น40นะครับและส่วนกันชนหน้ากระจังหน้าต่างๆแตกต่างกันหมดไฟน่องไฟหน้าแตกต่างกันหมดครับต้องบอกวันนี้ว่าแม้แต่ภายในมาติวเรียต่างๆโลโก้ต่างๆหรือว่าจอต่างๆทุกอย่างแตกต่างกันหมดไม่มีไม่มีเหมือนเดิมแบบสิ้นเชิงครับ และรุ่นที่40มีมากกว่ารุ่น30คือเลยไหมฮะและออปชั่นนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าก่อนหน้านี้ใช้มาตั้งแต่รุ่น10 20 30นะฮะพอมารุ่น40ต้องมีออปชั่นนี้คือบันไดเขาบอกว่ามีแล้วสะดวกสบายขึ้นนะฮะผมเองเนี่ยเดิน like <os> อย่างนี้ตลอดครับชนเจ็บหน้าแข้งตลอดครับนะฮะต้องบอกแบบนี้ว่าปกติเร,เราก็เดินขึ้นได้สบายครับไม่ต้องการจําเป็นต้องมีบันไดค,ครับนี่นะฮะแต่พอรุ่นนี้เขามีบันไดมาสร้างความสะดวกสบายให้ ออปชันนี้เป็นออปชันที่คุณต้องกดเพิ่มสําหรับรถโตโยต้าผ่ารุ่น40รุ่น30ไม่มีให้คุณเลือกนะครับในส่วนงด้านข้างครับก็แตกต่างในเรื่องโลโก,โก้ด้านข้างเล็กๆน้อยๆคโอมเมียมต่างๆนะครับซึ่งแตกต่างกันไปนะฮะด้านนอกด้านหลังมาฝาท้ายอันนี้เป็นจุดสําคัญนะครับเวลาคุณที่คุณจะเปิดฝาท้ายของรถโตโยต้าผ่ารุ่น30ครับคุณน้องมือไปเปิดตรงนี้ครับนะฮะเปิดตรงนี้นะครับถ้าคุณไม่ได้ใส่กล่องคอนโทรลออปชันมันที่เปิดออโต้นะฮะมันก็ต้องแงะ แต่เวลาปิดก็กดปุ่มได้นะฮะส่วนรุ่น40ครับคุณแค่เดินมาแล้วก็กดเปิดครับชิลฮะสบายสบายและย้ายที่เปิดจากตรงกลางนะครับมาไว้ด้านข้างแต่ถามว่าตรงกลางยังมีอยู่ไหมมีอยู่นะฮะเพื่อให้คุณเลือกตามความถนัดของคุณละกันนะฮะแต่พอคุณใช้รุ่นนี้แล้วนะค,คุณจะไปใช้รุ่นเก่าแล้วรู้สึกว่าติดไอ้ปุ่มตัวนี้มากๆนะฮะเพราะว่ามันสะดวกสบายมากขึ้นยังไม่พอนะฮะด้านหลังเรายังเห็นชัดนะครับ โลโก้เอาผ่านแล้วเวลไฟอยู่ตรงนี้เลยแล้วส่วนตรงนี้เขาจะเขียน e อ c l u s i ล e ซลาแล้วแต่ออปชันครับหรือ H.E.V จากระบบไฮบริดเขาเขียนไว้ H.E.V ในรุ่น40แล้วก็เขียน E4 นั่นคือขับ4นะครับแต่เอาผ่านรุ่นเก่าจะเป็นโลโก้แบบนี้ครับแล้วก็ติด e อ c l u s i ล e ซลานะฮะต่างหากนะครับนั่นก็เป็นออปชันไปหรือไฮบริดไปต่างหากนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนภายในกันดีกว่าเบาะยังคงเป็นแม็กกี้เมาส์อยู่แต่อันนี้ทรงใหม่อะไรใหม่หมดแล้ว ก็ใกล้เคียงกันมีระบบในเรื่องของบาะมีอุ่นเย็นนะครับออปชั่นมากขึ้นรุ่น40สิ่งที่เปลี่ยนไปจากรุ่น30ครับที่คนคาดหวังมากๆคืออยากซื้อรถโตโยต้าเอาผ่านรุ่น40ที่มีหลังคาสันรูฟครับแต่คุณต้องรู้ไว้นะฮะจะได้ไม่โง่ครับว่าเราเอาผ่ารุ่น40หลังคาไม่สามารถเปิดได้นะฮะแต่รุ่น30เปิดได้รุ่น40แบบปิดตาย นะครับไล้ย,ย้ายระบบไฟระบบช่องแอร์ต่างๆจากด้านข้างมาไว้อยู่ตรงกลางนะครับปุ่มระบบคอนโทรลต,ต่างๆอยู่ตรงกลางทั้งหมดนะครับอันนี้คือแปลเปลี่ยนจากรุ่นเก่าแบบสิ้นเชิงครับหลังคาสันลลจากด้านหน้ารุ่นนี้มีนะฮะไม่มีครับรุ่น40ไม่มีตัดมาเฉพาะด้านหลังครับนะฮะแล้วก็เป็นระบบม่านเปิดปิด เพื่อรับแสงเฉยๆไม่สามารถเปิดโผลหัวขึ้นไปรับลมได้สำหรับโตโยต้าอาผ a าดรุ่น40นะครับส่วนจอด้านในครับตัวอาผ a าดรุ่น40จอมาใหญ่มาก14นิ้วแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ Apple c a r p เบได้ครบหมดแล้วซึ่งระบบทันสมัยทั้งหมดนะครับแล้วก็กล้อง360องศามีออปชั่นมาให้ครบหมดนะครับสรุปง่ายๆครับรุ่น30กับ40แตกต่างกันแบบสิ้นเชิงครับถ้าคุณจะซื้อ30ก็จะได้รุ่นแบบ ที่เคยออกมาแล้วแต่ทัพรุ่น40มันคือโมเดลเชนทั้งหมดนะครับเปลี่ยนออรุ่นไปเลยเปลี่ยนโมเดลไปเลยไม่ใช่ไมเนอร์เชนเฉยๆนะครับหลายๆคนถามผมตลอดครับว่า30กับ40ต่างกันอย่างไรในเรื่องของเครื่องยนต์ครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเรื่องเครื่องยนต์กันก่อนดีครับ30มีทั้งหมด3รุ่นด้วยกันครับเครื่องยนต์แบบเบนซินครับ 2,500cc แรงม้าอยู่ที่180แรงม้าครับส่งแรงบิดอยู่ที่235นิวตันนะครับ ส่วนในเรื่องของระบบขับเคลื่อนครับหรือเกียร์นะฮะเป็นเกียร์แบบซูเปอร์ CVT i ครับมีให้คุณเลือกถึง2แบบด้วยกันแบบขับ2ล้อและขับ4ล้อครับในเครื่องยนต์ตัวที่2ครับเขาเรียกว่าเครื่องยนต์แบบไฮบริดครับแต่ยังคงความเป็นเบนซินอยู่นะครับแต่มีระบบไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่ของไฮบริดเข้ามาพ่วงอีก145กิโลวัตต์นะครับถ้าขับแล้วเขาจะรู้สึกได้ว่าระยะต้นหรือระยะปลายเนี่ย จะกใกล้เคียงกับเบนซินมาก,มากๆเพลอๆเนี่ยแรงกว่าด้วยที่เขาบอกกันนะฮะแต่ผมแค่รู้สึกว่าตอนต้นนะ่ะอาจจะสู้ไม่ได้ในความรู้สึกผมนะแต่มีใครหลายๆคนบอกว่าปาลายไหลกว่าอันนี้ก็ต้องแล้วแต่นาณาจิตตังนะฮะส่วนตัวผมใช้มาแต่ตัวเบนซินปกติตลอดนะครับแต่เคยขับไฮบริดเหมือนกันรู้สึกว่าการขับขี่มันก็นลื่นเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับอันนี้ก็ต้องรองเวทกันดูนะครับก็เครื่องยนต์เป็นแบบสีสูบเหมือนกันนะครับส่วนตัวที่3ตัวนี้ผมใช้อยู่มาหลายคันแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตัวธรรมดารุ่นปี20ก็ใช้3,500นะฮะแล้วก็3,500อีกุศิล์แล้วผมก็ใช้ในตัวปี20เหมือนกันพอมารุ่น30ครับเราใช้2,500มาแล้วคันสุดท้ายที่ผมก่อนจะเปลี่ยนไปนรุ่น40ผมใช้เครื่องยนต์ตัวนี้ครับเครื่องยนต์ตัวที่3ครับเป็นเครื่องยนต์ V6 นะฮะ3,500 cc แรงม้าอยู่ที่296แรงม้าครับโคตรเติต๊ดแรงมากๆนะฮะในเมื่อเครื่องมันใหญ่ครับแรงม้ามันเยอะนะครับทำให้แรงบิดของมันเนี่ย เยอะขึ้นตามไปด้วยครับอยู่ที่361นิวตันเมตรนะฮะมาพร้อมกับเกียร์โต้8สปีดนะครับทำให้การขับขี่นั้นลื่นและไหลต่ออย่างสมูทนะฮะและเขาเคมว่าเป็นรุ่นที่ขับดีมากแรงมากและไหลมากส่วนตัวผมเองขับมาตลอดนะฮะเคยขับไปพัทยาไปกลับเนี่ยขับสบายๆบยลอยๆเลยครับ แมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งครับแรงม้าเยอะเครื่องยนต์ใหญ่สูบมากขึ้นนั่นคือการกินน้ํามันนะอันนี้ในส่วนของเครื่องยนต์ของรุ่น30มี3รุ่นด้วยกันนะฮะเบนซิน2,500เบนซินไฮบริดและ v 6 3 5ครับเรามาถึงรุ่นนี้เลยครับไอรุ่นเจ้าปัญหารุ่นนี้เลยครับหลายๆคนก็ถามผมเสมอครับว่าอยากรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์ของรถรุ่นนี้ครับ ผมจะบอกให้เลยครับว่ารู้ไว้ไม่ง่ครับว่าเครื่องยนต์มันคือเครื่องตัวเดียวกันในเครื่องยนต์เบนซิน 2,500cc ครับเครื่องยนต์นี้คะมีให้คุณเลือก3แบบด้วยกันนะฮะแต่ cc ไม่ต่างกันนะครับต้องบอกแบบนี้ต่างกันที่แรงม้าและก็ระบบอากาศและระบบไฮบริดนะครับตัวแรกครับ จะมีในรุ่นของ o ต o t ต a l อา a าดรุ่นแครับเครื่องยนต์2,500รซีซีครับรหัสเครื่องตัวเดียวกับ3 0เลยแต่มาอยู่ใน4 0แรงม้าจาก180แรงม้าในเครื่องของ30ยครับ<ม>ย้ายมาอยู่ใน o ต o t ต้าอา a าดรุ่น40แรงม้าอยู่ที่182แรงม้ามากกว่า2แรงม้าครับ<ม>ส่วนแรงบิดนะครับเป็น235นิวตันนะฮะเท่ากันในส่วนของระบบขับเคลื่อนหรือเกียร์ครับเหมือนกันเลยซ u เปอร์ c v t เหมือนกันเดะนะฮะแต่ต้องบอกแบบนี้ว่าขับไม่เหมือนกันนะ ลองขับแล้วตัวนี้สมูทกว่าผมว่าด้วย ECU หรือด้วยระบบการขับเคลื่อนต่างๆทําให้รถรุ่น40ขับขี่ดีกว่าครับส่วนในตัวนี้ครับจะมีให้คุณเลือกนะครับขับเคลื่อนแบบ2ล้อและ4ล้อครับนะฮะก็สามารถที่จะเลือกกันได้แต่ราคา2ล้อกับ4ล้อต่างกันนะ4ล้อฐานภาษีจะแพงกว่าหลักแสนนะครับจึงทําให้ระบบขับ2อและขับ4ราคาต่างกันนะฮะหลังจากรุ่นนี้นะครับ รุ่นถัดไปเครื่องยนต์รุ่นที่2ครับจะมีในเอาพาดและเวลไฟครับเครื่องยนต์ 2,500cc พ่วงด้วยระบบไฮบริดครับถ้า 2, 2อย่างมาประกบตัดทำงานพร้อมกันเครื่องยนต์ไฮบริดจะมีแรงม้าที่ดีกว่าอยู่ที่250 แรงม้านะครับเกียร์นะฮะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ecvt และระบบขับเคลื่อนนะครับสามารถเลือกได้แบบขับ2และขับ4ครับราคาก็ต่างกันเหมือนเดิมครับถ้าขับ4จะราคาสูงขึ้นหลักแสนนะครับในตัวที่3ครับเครื่องยนต์ตัวนี้จะมีเฉพาะ toyota wellfine เท่านั้น หลายคนก็มีการบ่นกับโตโยต้าครับว่าเครื่องยนต์ v 6 3 5 0 0พน้ั้นโอ้โคตรกินน้ำมันทางวิศวกรของโตโยต้าก็ปรับเปลี่ยนหาวิธีคิดครับเครื่องยนต์ตัวใหม่เป็น2 4 0 0ซีซีเบนซินบวกเพิ่มด้วยระบบอากาศเขาเรียกว่าเทอร์โบครับเบดเสร็จแล้วแรงม้าอยู่ที่279แรงม้าครับในเมื่อเครื่องยนต์นะครับมันเล็กลงบวกเพิ่มที่เทอร์โบทําให้อัตราเร่งมันดีขึ้นแรงม้ามันเยอะขึ้นแรงบิดอยู่ที่430รอยนิวตันครับในเครื่องยนต์ของตัวนี้ เป็นตัวไดเล็กชิป8จังหวะนะครับซึ่งทําให้ขับขี่สมูทขึ้นการเปลี่ยนเกียร์นิดเนียนกิบนะครับเป็นทิกเล็กๆน้อยๆครับรุ่น40จะมีเกียร์ให้คุณเลือก2แบบครับมันจะมีเกียร์ไฟฟ้าและก็เกียร์ออโต้ธรรมดาครับสามารถกดเลือชั้นเพิ่มได้นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะเครื่องยนต์30และ40หลายๆคนคงรู้และเปรียบเทียบกันแล้วว่าแตกต่างกันอย่างไรเป็นอย่างไรครับฟังข้อมูลนี้แล้วรู้ว้ไม่โง่อย่างแน่นอนครับ เราไปพูดถึงในเรื่องของการอัตรากินน้ามันของรถทั้ง2รุ่นนี้ดีกว่ารุ่น30กับ40ครับเราต้องบอกวันนี้ครับว่าเครื่องยนต์ของมันเนี่ยคือเครื่องยนต์ตัวเดียวกันต่างแรงม้า2แรงม้าอย่างที่ผมบอกครับในเครื่องยนต์ของรุ่น30เนี่ยเขาเคมาไว้อยู่ที่11.6ถึง12.4ลิตรนะฮะในรุ่นของ40ครับรุ่นนี้เคมาอยู่ที่11.6ครับถึง12.5ครับ ซึ่งต่างกันจี๊ดเดียวแทบจะไม่เห็นผลน,นะครับแนวรุ่นที่2เครื่องยนต์แบบไฮบริดครับเครื่องยนต์ไฮบริดเครื่องยนต์ตัวเดียวกันพว่วงไฮบริดเหมือนกันรุ่น3 0มเคไว้อยู่ที่14จนถึง20กิโลเมตรต่อน1นลิตรนะฮะทำไมมันกว้างจังเลยนะฮะอ้าวรุ่น40ครับเขาเคไว้แบบเฟี้ยวมากๆว่าประหยัดกว่าแน่นอน1 8ถึง20กิโลเมตรตอนน่อลิตรนะฮะมันก็แทบไม่ต่างกันหรอกเครื่องยนต์ตัวที่3ครับตัวนี้แตกต่างแน่นอนครับถ้าเราเปรียบเทียบกับเครื่องยนต์ V รุ่น30 เขาเรียกว่า3.5 V6 นะครับการกินน้ำมันของรุ่น30อยู่ที่10.8จกิโลลิตรวิ่งจริงอนะ่ะผมก็วิ่ง6โลลิตร7โลลิตร8โลลิตรเองเท่านั้นนะฮะส่วนรุ่นเวลไฟครับเทอร์โบรุ่น40 2.4เทอร์โบกินน้ำมันอยู่ที่11.9จนถึง12.4ครับซึ่งประหยัดกว่านะครับแต่ขับแล้วผมว่าก็ใกล้เคียงกันต่างกันนิดหน่อยครับแต่ผมต้องเชียร์แบบนี้ว่ารุ่น30 V6 3500ขับสนุกกว่านะฮะ กินน้ำมันก็ช่างแม่งแต่ขับดีครับแต่รุ่น v ว2004ทโบก็แรงเหมือนกันแต่อาจจะไม่ติดเท้าเหมือนรุ่น V6 3000นะฮะแต่ต้นมาอย่างแน่นอนแต่ปลายเนี่ยไหลสู้ V6 3500ไม่ได้เลยครับสุดท้ายแล้วอย่างที่ผมบอกเนี่ยในเรื่องของอัตรากินน้ำมันครับมันอยู่ที่ตัวคุณอยู่ที่ตัวเท้าคุณครับการขับขีบ่การบรรทุกการแบกจํานวนคนนั่งต่างๆมีหลายๆองค์ประกรอบอยู่นะฮะ สามารถที่จะมาลองทดลองใช้ครับอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ทางโตโยต้าเคมมาครับใช้ชีวิตจ,จริงมันอาจจะแตกต่างกันตามสภาพแวดล้อมในการขับขี่นะครับและองค์ประกอบต,ต่างๆครับเรามาพูดถึงเรื่องออปชั่นของรุ่น40กันดีกว่าครับรู้ไว้ไมโง่ว่าการที่คุณจะไปซื้อรถตู้อาอัลบาดรุ่น40มันต้องมีอะไรบ้างคลิปนี้เหมือนฆ่าตัวตายครับผมบอกแบบนี้ครับเพราะเวลาที่คุณจะมาซื้อรถโตโยต้าอาดกับผมก็จะเจอคลิปเนี้ย มาหลอกหลอนผมแน่นอนครับรถโตโยต้าอาวาดผมบอกแบบนี้ครับว่าถ้าคุณจะซื้อรถโตโยต้าอาวาดแล้วซื้อที่ราคาอย่างเดียวซื้อได้ครับแต่สิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือหลังคาซันรูฟครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะออปชั่นหลังคาซันรูฟเป็นออปชั่นที่คนไทยให้ความต้องการมากๆนะฮะและอีกหน่อยถ้าคุณซื้อรถที่ไม่มีหลังคาซันรูฟขายต่อมือสองก็อาจจะมีผลกระทบในเรื่องของ ความต้องการความอยากได้ของลูกค้านะครับแต่สําหรับผมผมมองว่ารุ่นนี้มีซันรูฟหรือไม่มีซันรูฟก็ได้เพราะว่าซันรูฟไม่สามารถเปิดใช้งานได้จริงนะฮะเป็นซันรูฟที่เปิดรับแสงเท่านั้นเป็นเฉพาะรุ่น40เท่านั้นครับในตัวของออปชั่นของตัวรถตรงคอนโซลกลางตรงนี้นะฮะมีในเรื่องของระบบนี่ครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับก็จะมีในเรื่องของระบบรูฟม่านคือม่านปิดแสงแดดของซันรูฟครับแล้วก็ม่านด้านข้างครับเป็นม่านไฟฟ้าครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบสีสามารถปรับระบบสีได้64สีครับซึ่งรุ่นเก่าเนี่ยปรับได้16สีจําเป็นไหมลองถามดูครับผมก็แค่บอกว่ามันจําเป็นไหมแต่มันเมื่อมันมีมาใหม่อะ่ะเราก็ต้องใช้ตัวนี้ยังไม่เคยปรับเลยครับและในส่วนของม่านครับมันมีม่านแบบธรรมดากับม่านไฟฟ้านะครับรุ่นเก่าจะเป็นม่านแบบดึงครับอันนี้เป็นม่านแบบไฟฟ้าแล้วดูไฮโซลแล้วนะฮะและในเรื่องของระบบแอร์ย,ย้ายจากอยู่ด้านนู้นก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้สามารถปรับได้ง่ายขึ้นนะครับและช่องแอร์เนี่ยลงแบบตรงคนแบบตรงๆเลยนะฮะ ในส่วนของเน่มีสามารถที่เก็บสัมภาระต่างๆได้นะฮะสช่องด้วยกันนะครับจอสามารถจะใส่ตรงนี้ได้เลยจอเนี่ยมันมีออปชันให้เลือกครับคือรถที่ออกจากศูนย์เนี่ยสามารถกดออปชันจอได้แต่รถเกส่วนใหญ่ที่ซื้อมานะฮะยังไงก็สู้จอใส่ในเมืองไทยไม่ได้เพราะเป็นระบบที่สามารถใช้ในเมืองไทยได้จรงิงๆไม่ได้มีภาษาญ,ญี่ปุ่นนะครับอ่ะในส่วนของเบาะครับเบาะนั้นมีออปชันในเลือกนะครับ ก็คือเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะฮะสามารถเอนนอนได้นะครับแล้วก็ปรับพนักพักขาขึ้นลงได้นะครับแต่รุ่นนี้จะไม่มีตัวพักขาเหมือนรุ่น20นะครับซึ่งเหมือนรุ่น30แล้วไม่มีที่พักขานะครับแต่เบาะตัวนี้สามารถปรับอุ่นร้อนได้ประเทศไทยใช้ใชได้ครับเราใช้เฉพาะปรับเย็นเท่านั้นนะฮะเบาะก,ก็ยังคงเป็นเลื่อนมืออยู่แบบนี้นะฮะในส่วนของออปชั่นนะครับรถที่มานะครับเบาะหน้าเบาะหลังเป็นแนวระบบเดียวกันกับรุ่น30ครับทรงใหม่กว่า แมทเ r อ a l เรียลนิ่มกว่านั่งนิ่มกว่ารุ่น3 0นะครับต้องบอกแบบนี้นะครับแต่หลายๆคนก็บอกว่าชอบรุ่น3 0ที่มีเบาะที่ไม่ใช่เบาะ a ม i กี้มาวแบบนี้ครับสามารถที่จะโยกตัวได้นะครับแต่รุ่นนี้ยังไม่มีเขาบอกว่าจะเปิดตัวในประมาณตุลาหรือปลายปีนี้หรือปีหน้า2025นะครับจะเปิดตัวเป็นรุ่นธรรมดานะครับอ่ะออปชั่นที่ได้มาเพิ่มเติมครับลำโพง นะฮะลำโพงของเดิมดีอยู่แล้วแต่มันมีลำโพงที่สามารถกดแอดออนได้เป็น JBL ครับเอารุ่นนั้นเนี่ยจะเป็นการสามารถกดออปชันในรุ่นเอกลุสิบเลาได้นะครับก็กดออปชันได้แล้วแต่ความชอบนะครับตัวเบามันมีเบาเอกลุสิบเลาเบาธรรมดามีออปชันในเรื่องของจอ LCD สามารถปรับไดตต้ต่างเนี่ยก็เป็นออปชันเหมือนกันครับสำหรับรุ่น40นะครับแต่ผมถามว่าจําเป็นไหมส่วนตัวผมก็ไม่ได้จําเป็นประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับอ่ะในส่วนของพวงมาลัยพวงมาลัยมี2แบบครับพวงมาลัยแบบแท็คแพดก็คือเรียบเลย กดแบบสัมผัสกับอีกอย่างนึ่งคือเป็นปุ่มกดนะครับอันนี้ เรามีให้เลือกทั้ง2แบบนะครับซึ่งผมมองว่ามันก็เป็นออปชั่นที่แบบเฉยๆนะครับก็มันมีความสวยมากขึ้นพวงมาลัยมาดูตัวท็อปนะครับในส่วนของตัวจับระดับสายตาคนขับจะอยู่ระหว่างพวงมาลัยอันนั้นก็เป็นออปชันเหมือนกันนะครับในส่วนของออปชันที่อยู่ตรงคอนโซลกลางที่มีโหนกขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่า h e a d up display ครับมันจะบอกในเรื่องของรายละเอียดของตัวรถสะท้อนไปนที่กระจกนะครับอันนี้ก็เป็นออปชันเหมือนกันดิจิตอลมิลเลอร์ก็เป็นออปชันเหมือนกันก็คือกระจกหลังเนี่ยรถตู้เวลาคุณขับใช คนนั่งกลางคนนั่งหลังแล้วจะเห็นด้านหลังได้เขาเลยมีกล้องหลังที่เลนกระจกหน้าเลยนะครับสามารถที่จะส่องไปด้านหลังได้เลยนะครับจอทีวีเป็นจอทีวีแบบ14นิ้วสามารถเล่น a s p เป c a r า l พ y ต่างๆได้แต่สามารถปรับเปลี่ยนนะจอนี้เป็นจอจากศูนย์นะสามารถปรับเปลี่ยนเป็นภาษา อังกฤษได้จอแดชบอร์ดคนขับหรือมาตรวัดต่างๆเนี่ยเป็นระบบดิจิตอลเป็นจอแสดงผล LCD แล้วนะฮะเหมือนภาพจอทีวีเลยกว้าง12.3นิ้วนะฮะซึ่งใหญ่มากนะครับแล้วปุ่มสตาร์ทย้ายจากด้านล่างขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับมุมซ้ายนะครับเวลาคุณขับรถขึ้นมาปุ๊บคุณสามารถกดด้านซ้ายได้เลยนะครับออปชั่นข้างล่างปุ่ม4ตัวสำหรับจอนะฮะด้านซ้ายเป็น Toyota T-Mate Active Parking นะครับคือระบบถอยจอด ซึ่งหลายๆคนออ้อยากได้เราไปเทสแล้วเป็นไงครับรอนย้อนกลับไปดูคลิปสั้นของเราได้ครับซึ่งมันใช้ได้ยากมากๆนะครับเพราะว่าอะไรรู้ฮะ ระยะหน่วงกว่าจะเข้ากว่าจะจอดเราต้องปรับเกียร์ต่างๆนะครับทำให้รถข้างๆรอบข้างต้องรอเราเกิดการกดดันและเหมือนใช้ไม่ได้จริงนะครับกล้องวิว360องศาสามารถกดนะครับเพราะมันเป็นรุ่นที่มีมาพร้อมกับทุกรุ่นอยู่แล้วในตัวรุ่น40นะครับก็จะวิวกล้อง360องศานะครับส่วนด้านขวาก็จะเป็นในเรื่องของปรับระบบแอร์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบมาอยู่แล้วนะครับเกียร์มี2แบบครับเกียร์ไฟฟ้ากับเกียร์ออโต้แบบธรรมดาครับอันนี้สามารถกดเลือกออปชันได้ตอนซื้อนะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบขับขี่ความปลอดภัยน ะะสามารถที่จะเตือนว่าคุณออกนอกเลนแล้วสามารถที่จะเตือนให้คุณได้หมดนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบป์กกิ้งเซนเซอร์ครับต่างๆนะครับก็จะมีระบบเตือนเหมือนรถทั่วไปแหละมันเป็นออปชั่นปกติอยู่แล้วมีระบบคูชทอนโทลต่างๆมีครบหมดครับอันนี้เป็นออปชั่นพื้นฐานนะฮะและรุ่นนี้มีระบบเตือนในตอนที่คุณเปิดประตูลงจากรถจะมีเสียงเตือนด้วยนะฮะดังตี๊ดนะฮะรุ่นนี้นะครับสิ่งที่ได้มาคืออะไรนะ,ะที่วางแก้วสวยขึ้น ดีไซน์สวยขึ้น Apple Car p p p l e c r r l เพมาจากรถครบหมดทุกอย่างนะครับในส่วนของออปชั่นรุ่น40อันนี้ยอดนิยมครับเขาเรียกว่าบันไดให้ความรู้นิดนึงครับ universal step หลายๆคนที่ทำตัวเป็นกูรูเป็นโน1น,นะครับก็จะบอกว่าอันนี้เขาเรียกบันไดไฟฟ้าแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับเขาเรียกว่าเป็นบันไดสลิงทางานด้วยตัวมันเองครับไม่ได้ต่อระบบไฟฟ้าเลยต้องให้ข้อมูลแบบนี้นะครับนะฮะ การที่คุณได้ข้อมูล,ลว่าปรถไฟฟ้านั่นไม่ใช่นะครับต่อไปครับออปชันนี้เป็นออปชันหนึ่งที่หลายๆคนไม่รู้ยางอะไรมีอยู่3แบบ1คือยางอะไรอครับเป็นชุดซ่อม3ามไม่มีเลยนะครับแล้วแต่คันจะมีมานะครับแต่ผมมองว่ามันเดี๋ยวนี้มันไม่ได้สาระสําคัญแล้วแต่ผมบอกแบบนี้ครับผมสรุปให้ง่ายๆครับถ้าคุณจะซื้อรถโตโยต้าเอาผ่ารุ่น40ครับแบบไม่เครียดและใช้ได้จริง และเอาราคาสเมเปตนสมผลนะครับวิธีที่การคุณซื้อครับบอนไพ่บริซีผมก็บอกเลยว่าออปชั่นต่างๆเนี่ยมันมีมาแล้วแต่คันนะครับเราจะไม่มีการแบบบวกเพิ่มต่างๆนะครับเพราะว่าเราจะขายแบบบิ๊กลอตมาลอตหนึ่งแล้วเราขายเลยแต่ถ้าคุณจะได้ออปชั่นเพิ่มก็จะกดออปชั่นตามราคาไปนะครับแต่เราแนะนําเวลาที่คุณซื้อรถโตโยต้าผ่านครับซื้อแค่มีหลังคาแก้วก็พอแล้วเพราะอีกหน่อยราคาขายต่อมันจะได้ไม่ตกครับเพราะมันเป็นส่วนที่สําคัญครับส่วนบันไดผมมองว่าอีกหน่อย น่าจะมีของก๊อปปี้หรือของ OEM ต่างๆสามารถมาใส่ได้นะครับก็อยู่ที่ราคาแล้วก็ความพอใจในการซื้อครับสรุปง่ายๆครับรถโตโยต้าเอาผ่านแล้วเวลไฟเอรุ่น 30- 40แต่งแตกกันอย่างสิ้นเชิงครับอัตรากิน้น้ำมันใกล้เคียงกันครับความสุขในการขับขี่มีเหมือนกันครับแต่รุ่นใหม่เทคโนโลยีมันดีกว่าภายในแมชชุเรียต่างๆดีกว่าจึงทำให้การขับขี่ของรถเนี่ยมันสะดวกสบายกว่าด้วยความใหม่นะฮะผมต้องเชียร์แบบนี้ครับว่าอยู่ที่คุณชอบครับ ตัวต้าผ่าเวลไฟร,รุ่น40ขับวันนี้คุณยังอยู่ได้อีก8ปี10ปีแน่นอนแต่ถ้าคุณขับรุ่นนี้มันก็จะตกเป็นรุ่นตกรุ่นแล้วนะครับก็อยู่ที่ความพอใจอยู่ที่กําลังเงินที่คุณจ่ายครับผมเป็นคนหนึ่งครับที่ออกมาพูดทั้งหมดเพื่อให้คุณตัดสินใจเอาเองครับผมเป็นคนหนึ่งที่ขายทั้งรุ่น30และ40ครับลองเวกันดูครับสำหรับคลิปนี้นะครับรู้ไว้ไม่โง่ในการที่คุณจะซื้อรถ,รถเอาผ่ารุ่น40ละกันผมให้ ให้ไปในทางรุ่น40ละกันเพราะว่าให้ข้อมูลรุ่น40นะครับว่ามันแตกต่กางรุ่น30อย่างไรจะได้สบายใจเวลาที่คุณจะไปจ่ายตังค์ซื้อรุ่น40นะครับรู้วยง้ o! คลิปนี้ครับโตโยต้าอาารุ่น40และรุ่น30ครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับช anel YouTube นี้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยช่วยกันกดแชร์หน่อยนะฮะช่วยกัน u b s c r i b e กันด้วยถ้าข้อมูลคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับแชร์ส ด้วยขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมและเป็นกําลังใจผมจากตั้งแต่เริ่มทําคลิปมินิจนถึงวันนี้นะครับเรามาครึ่งล้านแล้วอะ่ะเราก็อยากจะเดินเติบโตไปให้ถึง1ล้านสับสไครต์นะครับเป็นกําลังใจให้กับเราด้วยนะครับกับรายการรู้ไว้ไม่โง่วันนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสับสไครต์อย่างที่ผมบอกอีกหนึ่งครั้งลวกันสำหรับนี้ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ